สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News สมพงษ์ขนทีมเพื่อไทย ให้กำลังใจชาวขอนแก่น หลังถูกน้ำท่วมนับเดือน ที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น พรรคเพื่อไทย นำทีมโดยนายสมพงษ์ อมรวิวัฒน์ หัวหน้าพรรค นายชัยเกษม นิติสิริ นางพวงเพ็ชร ชุนละเอียด นายประเสริฐ จันทรรวงทอง นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว นำสสและบุคลากรของพรรคเพื่อไทย ลงพื้นที่ให้กำลังใจแสดงความห่วงใยพี่น้องประชาชน พร้อมกับมอบสิ่งของจำเป็นเพื่อการยังชีพ ขณะเดียวกันก็ได้ถือโอกาสพบปะพี่น้องประชาชน ซึ่งถึงแม้ว่าสถานการณ์อุทกภัยจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติ แต่หากบริหารจัดการให้ดี พี่น้องประชาชนก็จะไม่ยากลำบาก และสามารถลดทอนความเดือดร้อนลงได้ แต่ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์ของผู้นำประเทศ นายสมพงษ์กล่าวว่า พรรคเพื่อไทยมาจากพี่น้องประชาชน มาให้กำลังใจและขอส่งความปรารถนาดี ไปยังพี่น้องประชาชนที่ผ่านมาได้ติดตามปัญหาของประชาชนมาโดยตลอด จึงเกิดความไม่สบายใจที่ประชาชนทุกข์ยากทุกหย่อมยาก ซึ่งพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าจะร่วมกันขับเคลื่อนแก้ไขปัญหา คิดอะไรไม่ออกบอกพรรคเพื่อไทย โดยพรรคยืนยันจะอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนในยามที่ยากลำบาก จากนั้นคณะของพรรคเพื่อไทยก็ได้ลงเรือเข้าไปภายในหมู่บ้าน ซึ่งถูกน้ำท่วมเส้นทางสัญจรถูกตัดขาด ระหว่างลงเรือสำรวจพื้นที่ นายวันนิวัฒน์ระบุ รัฐออกมาตรการเยียวยาไม่โดนใจประชาชน ทั้งนาข้าวและพืชไร่ ชดเชยไม่คุ้มค่ากับความเสียหายที่เกิดขึ้น ที่สำคัญต้องเร่งรัดเยียวยาโดยเร่งด่วน เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น และนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า ขณะนี้มีวิกฤตซ้ำซ้อนเกิดขึ้นทั้งสถานการณ์โควิด สิบเก้า อุทกภัย พรรคเพื่อไทยไม่นิ่งนอนใจ เตรียมพิจารณาตั้งกระทู้ถาม เสนอญัตติ ใช้กลไกของกรรมาธิการที่เกี่ยวข้อง รวมถึงพิจารณาเข้าชื่อ ขอเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติทันที หลังสภาผู้แทนราษฎรกลับมาประชุมในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ